สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หันมาดีๆ เก็บสตรอเบอรี่อีกแล้ว อย่าไปหักค่ะ เดี๋ยวมัน kaputt หมด อย่าไปหักไปดึง เอ้ย มือ
ก็ไม่ได้หักมันดึง
อ่ะมีไหมคะ มีไหม อย่าเหยียบลูกนะ เดี๋ยวมันจะได้โตโต
เอ้ยกับล้มนี่
วันนี้
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ได้ไหม
เอา
อันนั้นล่ะ อันนี้ขาวไม่เอาใช่ไหม
อือฮึ
อย่างนั้นล่ะ
อืมอืม
อุ้ยแต่ก็สวยนะ ไม่ใช่หลุดแล้วเหรอ หนูจับมันหลุดไหม อย่า <laughs> หนูบิดมันแล้วหนูไม่เอา หนูบิดมันทำไมฮะ
Radish มีมันออกอย่างนี้
ไหนอุ้ยอันนี้ก็มีนี่นี่นี่ radish
อือฮึ
อาทิตย์หน้าเก็บ radish
เก็บเลยนะ
อ่ะอ่ะเก็บอุ้ยนี่หนูผ่านไปได้ไงนี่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 มาดูดิ ดูทุกคน เอาเลยไหมพรุ่งนี้เช้าก็สุก นี่นี่นี่โอ๊กนี่นี่โอ๊ยเราดูดีๆหน่อย นี่ผ่านไปทำไมนี่
รู้แต่หนูหมุน
โอ้ยนี่เยอะแยะเลย
อันนี้มันยังขาวอยู่ไม่เอา
เหรอ อีกนั่นน่ะอ้ายตาเด็กหน่อยยังไงอาราทเว En nog ยาแกลนเดี๋ยวเราดูเก็บก่อนแล้วเราดูไอ้ radish เนาะอุ้ย <laughs> มินิมินิโอ้ยวันนี้ก็เต็มตะกร้าอีกเหมือนเดิมระวังถอยหลังไปเหยียบ ได้ไหมนี่ พี่น้อง เก็บทุกวันนะเนี่ย มันมีอยู่สามสายพันธุ์เด้อเห็นป่าน้อยๆนี่ก็มีสามพันธุ์คุณเด้อทุกคน อ่ะ เก็บเก็บค่ะจะเอาใบไม้มาลอง
มันใหญ่นะแบบนี้
เหรอ เอาใบไม้ลอง
อุ้ยหนูหยิบเก็บเก็บเก็บผิดอันนะ
อุ้ยน่ะ ดูดีๆก่อนดูเก็บลูกเขียวเฉยเลย
ต้องเก็บอันนี้นะเก็บ
เสียงอะไร
ป๊าป๊า
มิมิเธออาบน้ำไหนตางอาบน้ำเมื่อกี้
มิมิ
มิมิอ๋อ
นี่นี่โอ้ยตาเด็กหน่อย ค่อยๆดู เดี๋ยวก็สีขาว โอ้ยเมื่อวานเราก็เก็บนะ เห็นไหม อันนี้โอ้ยไม่ได้เหรอ อุ้ยลูกเหมือนมือเด็กเลยอะ
อืม
อุ้ยนี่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 มีเก็บนี่โอ้ยเมื่อวานก็เก็บ วันนี้ก็เก็บได้ตะกร้าหนึ่ง
ไม่ใช่เมื่อวาน
เมื่อวาน หรือวันก่อนวันก่อน
วัน
เอามาดู radish กัน
ก่อน
radish radish
วันก่อนก่อน
นี่สวยเลยหันหน้ามา คนสวยกับสตรอเบอรี่เอา radish อยู่ไหน อยู่ไหนบ้าง โอ้ยอีแม่ก็จะล้ม ดู นี่ป๊าดเก็บได้แล้วมั้ง เนี่ย มาเก็บ มาเก็บ
ดึงใช่ไหม
เออ ดึง โอ้ สวย มีกี่อันนะ มีโรยไปทั่วเลยนะ ป๊าด ลูกนี้
สาม
อุ้ย อันเล็กๆไม่ต้อง เอาอันใหญ่ๆ นี่ อุ้ย อันนี้เบอร์เริ่ม
สี่
ป๊าด
เหมือนมะเขือเทศอะ
อันนี้เป็น นี่ อันนี้ยังไม่พร้อม พอแล้ว
ไม่เอา
มีอีกไหม เนี่ย อันนี้ยังเหลือ โอ้ย อันนี้เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยเก็บ มันเล็กไป มีโรยไปมั่วซั่วเลยนะ ทุกคน แรดดิชแม่ได้สามลูกเหรอ เมื่อกี้เก็บหลายลูกอยู่นี่ ได้สี่ลูกเองเหรอ
อือฮึ
เบิ้งบ่ะนี่ มาเก็บเลย
ยังมีเก็บว่ามันมี
อันนี้มีไหมนี่ อุ้ย อันนี้ก็มี ไม่ดึง ไม่ดึง มันยังเล็กอยู่ โอ้ยล่ะ เดี๋ยวให้มีมีเก็บนี่ก่อน มันคว่ำ ตะกร้าคว่ำค่ะทุกคน อย่าเพิ่งแซง เดี๋ยวล้ม เอาขี่ข้อแม่ <laughs> ไปแล้วทุกคน ได้ส่ำนี้ละ